I hang with a few, cause the most do the most. Wine bottles on the table, get the chairs and a toast. Cause we didn't save ourselves, it was God as I boast. Look, talking like they know me, they don't know the half. I'm like Owen Hart, mixed inside of Noah's Ark. I had battles in the dark, why you so alarmed? See the battles and the scars, had to go to class. Tamagotchi in my pocket, why you holding off? Cause the oldest got the rocket that can mow a lawn. But I'm chilling in the field, didn't go to farm. Daddy told me keep it real and show no regard. Those who didn't wanna build, try to throw a dart. When you got the shield with you, you boast. Look, talking like they know me, they don't know the half.
สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้อยู่กับตัว SYLPHY นะครับ ก็หน้ากากตรงรุ่นนะครับแล้วก็ เป็น8 core RAM 4นะครับจอ Android นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับผม360องศาแบบ3มิติมานะครับ built-in มานะครับเดี๋ยวกดไอคอนตัวนี้ได้นะครับเพื่อเปิดนะครับหรือตบไฟเลี้ยวก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับตบไฟเลี้ยวขวานะครับ นะครับตบไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับในขณะที่ตบไฟเลี้ยวไปเนี่ยอยากจะให้มุมมองเป็นแบบนี้ก็ได้อยากให้มุมมองเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ตบไฟเลี้ยวซ้ายแล้วให้แบบนี้ก็ได้ครับตบไฟเลี้ยวขวาให้เป็น3มิติก็ได้ สลับกันได้นะครับ สำหรับตัวกล้องรอบคันนะครับ กด นะครับนี่ครับหมุนรอบคันเลยแบบนี้เลยนะครับ360องศานะครับ เปลี่ยนสีรถได้นะครับเปลี่ยนสเปครถได้นะครับเป็น SUV ได้นะครับคันนี้เป็นรถเก๋งซีดานนะครับก็ สามารถที่จะนะครับเปลี่ยนมุมมองหลังได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เอาเป็นชนท้ายมาซูมนะครับ เป็นกล้องหลังแบบ fisheye นะครับ เป็นกล้องหลังแบบปกตินะครับ กล้องด้านหน้านะครับกล้องด้านซ้ายนะครับเปลี่ยนมุมได้นะครับ2มิติ3มิตินะครับ ด้านหน้าก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นมุมแฟลตตรงนะครับ ตัวนี้เป็นเอาขึ้นกันชนหน้าของ Bird View มาโชว์นะครับซูมเข้าไปนั่นเองนะครับโอเคนะครับการทำงานไหลลื่นนะครับตัวนี้เราลง YouTube นะครับ แล้วก็เปิดแอปให้ดูนะครับ อันนี้รองรับใส่ซิม 4G ได้นะครับแล้วก็ Hotspot นะตอนนี้เรา Hotspot ทำงานเร็วนะครับ บนทงอะไรใช้ได้นะครับปกตินะครับ เปิด Google Map นะครับ อันนี้เพิ่งเปิดเลยนะฮะยังไม่เคยเปิดมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราเปิดตำแหน่งก่อนนะฮะ เซ็นทรัลพิษณุโลก นะครับ คำนวณได้เลยนะครับ ทำงานเร็วนะครับไหลลื่นนะฮะ
ไปทางใต้
ทำการคาลิเบรตนะครับทำการแยก2หน้าจอนะครับ นะฮะได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ088นะครับ286 3189รายละเอียดใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ